สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนแลงๆมื้อนี้คุณตาวิถีไทยกับพามาชม ต้นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งเนาะครับเนาะ <laughs> คุณตาวิถีไทยนี่พามาเบิ่งแต่ต้นไม้มงคล นี่แหละคือสิ่งที่ ปรารถนาเนาะท่านผู้ชม เพราะว่าช่องของคุณตาวิถีไทยนี่สิมีอยู่2กิจกรรมก็คือ1เฮ็ดกับข้าวตอนแลงๆเฮ็ดกับข้าวแซ่บๆแกงนั่นแกงนี่นะส่วนใหญ่ตอนแลงๆนี่ก็สิเป็นแกงพวกเฮ็ดกับข้าวเจ้าเป็นพวกพะแนงเนื้อแกงเขียวหวานนะเสร็จแล้วเพิ่นก็สิมาหาเลาะเบิ่งต้นไม้มงคลตอนแลงๆแบบนี้แหละนี่เฮ็ดกับข้าวแซ่บล่ะกินข้าวน้ำซ้ำปลาอิ่มหนำสำราญแล้วก็มาเลาะเบิ่งต้นไม้มงคลเนาะท่านผู้ชม มาเสพ ความสุขทางสายตา <laughs> คุณตาวิถีไทยที่เห็นอยู่นี่4 5 6กระถางนี่ เขาเรียกว่าอะไรหรือเพิ่นว่า มันคล้ายๆกับต้นตัวที่เป็นใบใหญ่ๆนี่เห็นไหม ใบใหญ่ๆนี่ลักษณะเหมือนกันเลยแต่ว่าตัวนั้นมันเป็นใบใหญ่ แต่ตัวนี้เป็นใบกระทัดรัดจิ๋วๆเห็นว่านี่เห็นไหมเดี๋ยวสิซูมเข้ามาใกล้ๆนะมันคือน้อยเป็นตะแพงกระเปาะอยู่นะกระเปาะกระแปะนี่ยิ่งใบนี้นี่ยิ่งใบนี่เห็นบ่นี่เป็นใบเรียวๆเล็กๆเห็นไหมเป็นใบเรียวๆเล็กๆคือมันเป็นแซงของเขาน่ะ แซงคือพันธุ์ <laughs> ภาษาบ้านเฮาเขาเรียกว่าแซงมันแซงมันเป็นแบบนี้เพิ่นว่า แซงมันเป็นใบเล็กแบบนี้เป็นตะแพงเหมาะกับการที่จะเอาไปเป็นไม้ประดับอยู่ในห้องนั่งเล่นหรือว่าห้องโชว์รูมอะไรต่างๆเนาะเป็นไม้แปลกๆไม้ประดับ สวยงามและก็เป็นไม้ฟอกอากาศพร้อมได้ท่านผู้ชมเอ้ยเพิ่นนี่ เป็นไม้ฟอกอากาศพร้อม เพราะว่าเวลาที่คนเขาเอาไปปลูกนี่ นอกจากจะมีความงามความแปลกความสวยงามแล้วและกับชื่อของเขาก็เป็นกำลังที่นิยมอย่างเช่นว่านี่เงินไหลมาแม่นบอกท่านผู้ชมเห็นบ่นี่ มีสีขาวๆป่านๆขึ้นได้ ป่านๆถ้ามันมีสีแดงสีปื้นขึ้นมาพร้อมนี่เป็นด่างเลยแต่อันนี้เป็นสีเดียวล้วนนะสีเดียวล้วนนี่ก็มีคนนิยมเหมือนกันนะมีคนนิยมเหมือนกันเพราะว่าธรรมชาติของชื่อต้นไม้นี่มันก็สิเป็นมงคลอยู่แล้วตามหลักนะตามหลัก คุณตาวิถีไทยผู้จัดการ อะไรก็ได้ที่เป็นมงคลนี่โดยเฉพาะเงินไหลมานี่จะเป็นด่างหรือไม่ด่างผมต้องการ10กระถางเพิ่นว่า ผมจะเอาไปปลูกที่ ป้ายโรงแรมของผมแล้วก็เอาไปไว้ที่สวนต้นไม้มงคลของผมด้วยและที่สำคัญช่วงนี้ โรงแรมของเรากำลังมีโปรโมชั่นก็คือว่าคืนกำไรให้ลูกค้า แนวใดจังว่าจังสั้นเพราะว่าเวลาที่ลูกค้าเช็คเอาท์ออกนี่เนาะ ก็สิมีกระเช้าของชำร่วยเป็นของตอบแทนสมนาคุณ <laughs> ให้กับลูกค้าที่มาพักที่โรงแรมทุกคน มาพัก5คนแบบครอบครัวก็ให้5กระถางเบิ่งเนาะ มา10คนก็ให้10กระถางมาคณะทัวร์100คนเนาะช่วงที่ยังบ่เป็นโควิดก็เตรียมไว้100กระถางแต่ใน100กระถางนี่ก็สิเตรียมหลายๆอย่างได้อย่างเช่นพญาเสวต หรือว่าจะเป็น ลิ้นมังกรไปดิ ลิ้นมังกรคีบปาวานหรือจะเป็นเสน่ห์ขุนแผนว่าน คล้าขุนแผน หรือจะเป็น นี่ต้นเสน่ห์จันโกเมนนี่หรือจะเป็นพวกนี้นี่ ใบพัดโบกสีแดงหรือจะเป็นแบบเงินไหลมาแบบใบใหญ่นะ และก็มีคล้าต่างๆบ่ว่าสิเป็นนี่เป็นพลูด่างเอ้ย หลายๆประเภท คละเคล้ากันไปใน100กระถางใน100คนกะสิได้ คือกันแน่เพราะว่าใน100ชนิดนี่ก็สิมีอยู่ 6-7 ชนิด เนาะ อาจสิคละเข้ากันไปอาจสิต้นหนึ่งก็ประมาณ10ต้นชนิดหนึ่งก็ประมาณ10ต้นอาจจะ10ชนิดแบบนี้100ต้นพอดี อย่างเช่นเงินไหลมานี่ใส่กระเช้าไว้นะของชำร่วยให้กับแขกที่มาพักนี่10กระถางพญาเสวตนี่ช้างเผือกของ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นี่ ช้างประจำพระองค์เพิ่นที่คุณตาวิถีไทยเข้าไปเบิ่ง แล้วก็อันนี้นี่เสน่ห์จันแดงเสน่ห์จันโกเมนนี่ก็10กระถางคือกัน แขกพอใจมากคนเนี่ยบ่แม่นแขก <laughs> คือลูกค้าพอใจมากดีใจ ไปโรงแรมอื่นนี่ ได้แต่บินเช็คเงินเช็คอินบินเช็คเอาท์นี่ มีแต่จำนวนเงินเท่านั้นเท่านี้ค่าห้องเท่านั้นเท่านี้บาท แต่ที่นี่ ได้ของชำร่วยกระเช้าต้นไม้มงคลมีป้ายโรงแรมติดอยู่ในกระเช้าพร้อม <laughs> เอาไปตั้งไว้เอาไปปลูกมีความจื่อความจำเวลาเพื่อนๆ มาเล่นอยู่เฮือนเนาะ มาเล่นอยู่เฮือนเพื่อนเอาไปตั้งอยู่ใน กระจก ที่เป็นที่วางแก้ววางอย่างชุดรับแขกว่าง่ายๆไป หมู่ก็เห็นเอ้า อันนี้มันต้นไม้มงคลนี่เงินไหลมาใช่ไหมผู้จัดการว่าท่านประธานว่าซั่น แล้วทำไมมันมาอยู่ในกระเช้า กระเช้าของชำร่วยอันนี้มันป้ายชื่อโรงแรมที่นี่ที่ท่านไปพักอยู่ใช่ไหมนี่โอ้ ผมอยากได้จังเลยถ้าอยากได้ก็ต้องไปพัก <laughs> ผมก็ได้มาอันเดียวเพิ่นว่า งาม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  ผมไปพัก3ครั้งผมก็ได้3กระเช้าแล้วผมก็ได้เอาเลือกมาอยู่3อย่างเสน่ห์จันโกเมนเงินไหลมาพญาเสวต พญาช้างเผือก3รายการแล้วที่ผมไปพักนี่3ครั้งก็ได้มา3กระถาง3ต้น3กระเช้าว่าซั่น <laughs> ปฏิโทผู้จัดการนี่มีอะไรเขาเรียกว่ามีหลักการ ในการที่จะดึงดูดแขกเข้ามาครั้งแล้วครั้งเล่าติดใจว่าง่ายๆติดใจ เขาเรียกว่าธุรกิจ เขาเรียกว่าเชิงการค้ามีการแถมมีการคืนทุนให้ กำไรให้กับลูกค้าแบบนี้ เขาจ่ายเงินเฮาด้วยความพอใจเฮาก็มีตอบแทนสัมมนาคุณบ้าง <laughs> นายห้างทองคุณตาวิถีไทย ต้นเงินไหลมาแคละตัวนี้นะ จิ๋วเขาเรียกว่าจิ๋วก็ได้นะใบเล็กๆเห็นบ่โตใหญ่อยู่พุ่น ผมอยากได้หนึ่งกระถางนะคุณตาวิถีไทยผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ เพิ่งเคยเห็นเอามาส่งมาให้ผมหน่อยว่าสั้นผมจะไปปลูกในกระถางมังกร เวลาที่แขกผ่านไปผ่านมานี่ก็สิเป็นมงคล และที่สำคัญก็คือเงินสิไหลเข้ามาไหลเข้ามาไหลเข้ามาดังชื่อต้นไม้มงคลอันนี้ ปัทิโท นายห้างทองนี่เข้าใจพูด ปลูกเงินไหลมาที่ไหน เงินก็จะไหลเข้ามาที่นั่นเราเอา เหมือนโบราณต้นไม้มงคลอยู่ไหน ที่นั่นก็จะเป็นมงคลมีเสน่ห์มีเมตตามหานิยมเนาะท่านผู้ชมเนาะ <laughs> บัดนี้อาจารย์ที่เอาไปเฮ็ดเกี่ยวกับวัตถุมงคล เกี่ยวกับพวกน้ำมันหอม เครื่องเทศไม่อย่างต่างๆนะ <laughs> ถ้าว่าเครื่องเทศเพิ่นสิเอาไปเฮ็ดกับข้าวบ่แม่น เครื่องที่สิเอามาประกอบเป็นวัตถุมงคลเขาเรียกว่ามวลสารต้นไม้มงคล 108 พอเอามาเข้าพิธีปลุกเสก7 วัน 7 คืนแล้วก็สิมีมนต์ขลัง มีเสน่ห์มีเมตตามหานิยม มีมนตราเขาว่า มีฤทธานุภาพเฮ็ดให้เงินไหลเข้ามาไหลมาไหลมาเงินไหลมาเงินไหลมาคือเดียวกับชื่อของต้นไม้มงคลนี่แหละ มีวัตถุมงคลอันนี้เข้าพิธี7 มื้อ 7 คืนละบริกรรมคาถาอย่างตั้งใจนะอย่างตั้งใจพร้อม เวลาที่เอาไปพกติดตัวนี่ก็สิมีเงินไหลเข้ามาจากทางใดละมันหักมีนะมันหักมีแนวนำแนวเหนี่ยวให้เงินนี่เข้ามาบ่ขาดกระเป๋านะ <laughs> แต่ อาจารย์เพิ่นก็มีกุศโลบายได้เพิ่นก็บอกว่า แม้นว่าอาจารย์สิมีวัตถุมงคลที่ดีเลิศขนาดใดนะที่มี ว่าเงินไหลมาเงินสิไหลมาได้วัตถุมงคลอันนี้แล้วเงินสิไหลมาไหลมาก็ใช่แต่ถ้าทำความดีนะ คิดดีทำดีกตัญญูรู้คุณช่วยเหลือคนที่ด้อยโอกาส คนที่ ทุกข์ยากกว่าเฮาไปว่าง่ายๆไปทุกข์ยากกว่าเฮา และก็ ระลึกถึง ซ้อย เขาเรียกว่าอันไม่อย่างเกาะตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ผู้ปกครองนะครูบาอาจารย์และกับผู้มีพระคุณอันนี้เพิ่นโบราณอยู่ใสนะศาสนาใดก็สอนคือกันให้เป็นคนดีรู้จักกตัญญูรู้คุณต่อบิดามารดานะบิดามารดาครูบาอาจารย์และกับผู้มีพระคุณกสิเฮ็ดให้ตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้นะอันนี้โบราณเพิ่นว่าเป็นคนดี คนดีผีคุ้มเพิ่นว่าอันนี้ก็แม่นคำโบราณเพิ่นว่า <laughs> สิ่งของที่ได้ไปจากอาจารย์นี่ ทุกอย่างที่ประกอบด้วย เงินไหลมานี่กะสิเฮ็ดให้เป็น สิ่งของที่มีฤทธานุภาพมีอานุภาพนะ อยู่กับเงินมาเงินเข้าเงินเดือนขึ้นนะเจ้านายหักเจ้านายแพงเอาเงินให้ไปใช้แบบนี้โอ้ได้การได้การ <laughs> คุณตาวิถีไทย เว้าในใดเพิ่นว่า ก็เป็นดังที่อาจารย์พูดนั่นแหละเนาะ อาจารย์เว้าในใดก็เว้าไปตามอาจารย์เพราะว่าอาจารย์เพิ่นมีผู้อาวุโสกว่าเด้ คุณตาวิถีไทยก็ยังความรู้น้อย ต่ำต้อยฮู้เกี่ยวกับเรื่องนี้บ่ค่อยปานใดนะกันแล้วแต่อาจารย์มอบวัตถุมงคลให้ลูกศิษย์ลูกหาไปก็มีบอกบ้างมีกล่าวบ้าง ว่าอันนี้เด้อสิมีฤทธานุภาพ นี่ก็ต้องเป็นคนดีอยู่ในศีลกินในธรรมเนาะท่านผู้ชมเนาะ <laughs> บัดนี้อาจารย์ที่สอนอยู่ในชั้นประถม มีนักเรียนได้อันคำพูดถึงว่าอาจารย์นี่ วันนี้คุณครูจะเอาต้นเงินไหลมาให้พวกเธอได้วาดนะ ต้นเงินไหลมานี่มันก็จะเป็นอะไรที่วาดยาก ใบบางใบก็ยากบางใบก็ง่ายง่ายนี่เพราะอะไรเพราะว่าเห็นบ่นี่เห็นบ่นี่นี่มีใบเล็กๆเล็กๆสอดออกมานี่ก็ถือว่านี่เป็นใบแล้วก็มีใบเล็กๆแบบนี้นี่สอดออกมานะแล้วก็มีใบใหญ่ขึ้นมานิดหน่อยมีใบเล็กใบใหญ่ใบเล็กใบใหญ่สลับกันนะเป็นความแปลก ซึ่งธรรมชาติสร้างสรรค์ขึ้นเพิ่นว่าคุณครูว่าเอาละหยิบกระดาษดินสอขึ้นมาเพิ่นมา <laughs> เด็กชายวิถีไทยคุณครู เงินไหลมาต้นนี้น่ะ ผมเรียนจบไปแล้วผมจะรวบรวมทุกสายพันธุ์นะเกี่ยวกับเงินไหลมานี่เอามาเพาะพันธุ์นะแล้วก็ขายคุณครูว่าดีไหมเพิ่นว่าเด็กชายวิถีไทย ถามตามความซื่อของเด็กน้อยเนาะ คุณครูบอกว่าดีมากเด็กชายวิถีไทยนี่แหละ คือคนเฮานี่เวลาที่เรียนอยู่ในโรงเรียนอยู่ในห้องเรียนแล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน นั่นก็แสดงว่าเฮาเอาสิ่งที่เฮาเรียนนี่ไปใช้ประโยชน์ได้ดีที่สุดแล้วว่าแต่คุณครูขอแนะนำคุณครูขอแนะนำเพิ่นว่า ขอแนะนำว่า อย่าเอาอันเดียว หมายความว่าไหนๆก็หมายความว่าต้นไม้มงคลที่มีอยู่ในปัตตภีนี่ บอกว่าสิเป็นพญาเสวตพญาช้างเผือก ลิ้นมังกรด่าง หรือว่าคล้าขุนแผนนี่สุดยอดของคล้าสวยงามบอนสีราชินีแห่งใบไม้แล้วก็ ต้นลิ้นมังกรคีบปาวานนี่นี่นี่แล้วก็นี่นี่ต้นเสน่ห์จันทร์นี่เสน่ห์จันทร์แดง แล้วก็ตัวนี้ ต้น นี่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 พัดโบกสีแดงนี่เอาให้มันมีหลายๆอย่างคุณครูว่าเพื่อ เวลาที่แขกมา ถาม ลูกค้ามาถามให้มีเบิด แล้วก็มีพวกผักพวกผลไม้กระคายพ่อมมักหุ่งมักแตงมักเขือมักเพชร ขายจนกระทั่งขายเมล็ดพันธุ์เพิ่นว่าคุณครูแนะนำได้โอ้ได้การได้การ ไม่มีแต่เฉพาะไม้มงคลไม้ดอกไม้ประดับไม้ผลไม้กินไม้โชว์ต้นใหญ่ต้นเล็กตั้งแต่ต้นเล็กๆต้นจิ๋วไปจนถึงต้นใหญ่ๆคุณครูว่า <laughs> 20 ปีผ่านไป คุณครูเพิ่นก็ไปหาซื้อต้นไม้ นี่พ่อหนุ่มเพิ่นว่า ต้นเงินไหลมาที่อยู่ด้านหน้านี้น่ะ ราคาเท่าไหร่จ๊ะเพิ่นว่าคุณครูเพิ่นจื้อนักเรียนเพิ่นบ่ได้เด้ <laughs> ชายหนุ่มคนนั้นก็หันแควบมา โอ้ คุณครูนี่เอง คุณครู สวัสดีครับ คุณครูไปยังไงมายังไง เอาเชิญเชิญเชิญ คุณครูอยากได้ อยากซื้อต้นเงินไหลมาต้นนี้ใช่ไหม จ้า เอาเธอทำไมรู้จักคุณครูล่ะ คุณครูเพิ่นก็เอามือกำหัวเนี่ยจักหน่อยนะ โอ้มันไผว่ามันไผว่าจำได้คุ้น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  เอ้าผมก็เด็กชายวิถีไทยไง ที่ในห้องเรียนวันนั้นถามคุณครูว่า ต้นเงินไหลมานี่ ผมจะเอาไปเพาะพันธุ์เอาไปรวบรวมซื้อมาแล้วก็มาเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ แล้วก็เอามาตั้งร้านขายต้นไม้นั่นไง อ๋อ เด็กชายวิถีไทยนี่เองที่ถามคุณครูน่ะ แล้วคุณครูก็แนะนำผมว่าให้เอาต้นไม้อื่นๆที่ไม่ใช่เงินไหลมามารวบรวมด้วยนะเผื่อเวลามีแขกมีคนมาถามจะได้ซื้อ เอาละวันนี้ ผมขอมอบต้นเงินไหลมาอันนี้เป็นของขวัญวันครูก็แล้วกันเนาะคุณครูเนาะ คุณครูดีใจขนาดนะดีใจขนาดที่ได้พบลูกศิษย์ ลูกหาสมัยเมื่อ20 ปีที่แล้ว และก็เอานำความรู้ที่เพิ่นพร่ำสอนนี่มาใช้ในชีวิตประจำวัน เดี๋ยวคุณครูรถอยู่ไหนอยู่ด้านหน้าใช่ไหมผมจะยกไปส่งว่าซั่นป้าทิโทได้การได้การ <laughs> เฮ็ดถูกแล้วนะวิถีไทยรู้จักกตัญญูแม้นกระทั่งว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆแม้นว่าสิบ่เป็นเงินเป็นสิ่งที่ พวกเพชรนินจินดาเงินมีค่ามหาศาลก็ตามแต่ว่านี่เป็นความสุขทางใจที่คุณครูก็โอเคแล้วนะลูกศิษย์ลูกหาที่ยังคิดฮอดคุณครูบ่ลืมบ่ลืมบ่ลืมยังทักยังทายเพิ่นนะ ดีแต่บ่ว่ายายแก่นี่ผู้ใดผู้ใดนะบ่จัก ทำทีเป็นไม่รู้จักคุณครู <laughs> บ่เอาบ่เอานะวิถีไทยทำถูกแล้วบัดนี้ระดับมหาลัย อาจารย์ ต้องระดับอาจารย์นะถ้าว่ามหาลัยนี่ นิสิตนักศึกษาที่รักว่าซั่นโอ้ต้องเว้ามันม่วนได้ระดับมหาลัยนี่วันนี้อาจารย์จะพาพวกเธอมา ศึกษาและก็วิเคราะห์วิจัยเกี่ยวกับต้นเงินไหลมาเห็นไหมนี่ความสวย ใบของเขานี่มันจะมีทั้งหยุกยุกยิกยิก เป็นสีแหลมๆขึ้นมานะอย่าบอกว่าอันนี้คือด่างนี่เห็นบ่นี่บ่แม่นด่างอันนี้มันช้ำคุณตาวิถีไทยเพิ่นว่า <laughs> ถ้าด่างมันจะเป็นแบบสีเป็นวงวงเป็นวงเป็นสีแดงสีเขียวสลับกันเนาะท่านผู้ชมเนาะนี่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 จะลักษณะเป็นแบบนี้ถ้าด่างนะนี่นี่ถ้าเป็นแบบถ้าด่างมันจะเป็นแบบนี้นี่นี่นี่เป็นต้น มีแนวเปรียบเทียบอีกเนาะคุณตาวิถีไทย <laughs> มาวิเคราะห์วิจัยมาศึกษาดูว่าต้นเงินไหลมาชนิดนี้คือพันธุ์อะไรนะพงพันธุ์ของเขา เงาของเขานะ วงเขาเรียกวงภาษาอังกฤษนะมาจากประเทศอะไรประเทศไทยหรือไม่ วิธีการเพาะเลี้ยงวิธีการปลูกวิธีการขยายพันธุ์วิธีการเอาไปใช้ประโยชน์หรือว่าเอาไปปลูกไปขายอย่างเดียวหรือว่าฟอกอากาศอย่างเดียวก็ได้นะแล้วแต่ <laughs> ระดับนี้ต้องวิเคราะห์วิจัยศึกษาพัฒนาแล้วเอามาผสมสายพันธุ์ได้ไหมเขาเรียกว่าตัดต่อ สายพันธุ์ เอาตัวนั้นมาเอาตัวนี้มาผสมกันเนาะเกสรแต่ละอันอย่างนี้เป็นต้น <laughs> ครบเบิดหรือยัง บาดนี้ผู้จัดการเพิ่นนอกจากที่เพิ่นเสียไปปลูกแล้วเนาะ เอาไปมอบของให้ ลูกค้าหรือว่าผู้ที่มาใช้บริการโรงแรมแล้ว หลังจากที่เลิกงานเพิ่นก็ลงไปนะที่ร้านอาหารของคุณยายคุณยาย วันนี้คุณยายดูหรือยัง ว่าคุณตาวิถีไทยน่ะ เอาต้นอะไรมารีวิวเพิ่นว่าเพิ่นอยากทดสอบภูมิของคุณยายเด้ <coughs> คุณยายก็บอกว่าอ๋อยังเลยจ้ายังไม่ได้ดูเลยจ้า <laughs> คุณยายว่า ผู้จัดการเพิ่นก็ยิ้มแหล้วเพิ่นสนะคุณยายเด้ปกตินี่เวลาที่เอามาคุยกับคุณยายนี่เพิ่นสิบอกว่า คุณยายนี่รู้จักก่อนทุกทีเลยนะคุณยายนี่นะ รู้แล้วว่าคุณตาวิถีไทยเอาต้นอะไรมารีวิวตอนเย็นๆรู้ก่อนผมด้วยเพิ่นว่าแต่วันนี้ผมรู้ก่อนคุณยายนะเพิ่นว่า <laughs> เราย่างไปทางหลังจักน้อย หลังจากที่กินข้าวน้ำซ้ำปลาสั่งอาหารมากินเอื้อมอบวาบแหละนะยกแก้วน้ำขึ้นเย็นๆกรึบยายเราก็หิว ต้นเงินไหลมาอันนี้นะ เอามาต้นนี้ใช่ไหมผู้จัดการที่คุณตาวิถีไทยรีวิวต้นเงินไหลมาที่เป็นต้นเล็กๆใบหยิกๆเล็กๆน่ารักน่ารักอันนี้ใช่ไหมเพิ่นว่า <laughs> เอ้า ยายอำผมนี่เพิ่นบอก ก็อยากจะอำผู้จัดการเล่นเฉยๆหรอกเพิ่นว่ายายก็ดูตั้งแต่ได้เวลามาก็ประมาณสักเนี่ยเย็นๆนี่คุณตาก็จะปล่อยคลิปมาแล้วเพิ่นว่าเราก็มาคอยดู ก็เห็นพร้อมๆกับผู้จัดการนั่นแหละเพิ่นว่า <laughs> จะรับเพิ่มไหมจ๊ะมาสั่นคุณยายว่า เอาอย่างนี้ยายผมขออีก10กระถางนะ ผมสั่งคุณตาวิถีไทย10กระถางแล้วจะรับกับคุณยายอีก10กระถางเพราะผมจะเอาไป ทำเป็นกระเช้าของชำร่วยให้แขกซึ่งมาพักที่โรงแรมผมก็ประมาณเกือบ 30-40 คนเพิ่นว่าโอ้ ต้องเตรียมอย่างใหญ่นะเป็นกระเช้าของชำร่วยนี่ <laughs> ไปจัดให้งามๆ พิมพ์ชื่อติดพิมพ์ชื่อโรงแรมติดใส่พร้อมเวลาเอาไปใส่ในห้องของเขานี่ก็เป็นการประชาสัมพันธ์โรงแรมของตัวเองไปพร้อมเห็นบอกเวลาหมู่เห็นโอ้โหเฮ้ยแม่นหยังต้นหยังอันนี้คืองามแท้ โตได้มาแต่ใส่โรงแรมไหนคือคักแท้นี่เห็นบอกซื้อโรงแรมนี่เพิ่นว่า <laughs> ไปอวดกันอีกเนาะ เอาละ สำหรับมื้อนี้ก็พอม่วนๆเนาะท่านผู้ชมเนาะตัวละครแต่ละท่านถ้าหากว่าไปคล้องจองไปคือไปคล้ายๆกับชื่อของใครก็สิบ่ได้เอ่ยชื่อดอกก็สิเอ่ยแต่ว่าเป็นตำแหน่งผู้จัดการคุณครู อาจารย์นะแล้วก็อาจารย์ผู้ที่เหตุเกี่ยวกับเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลคุณยายนายห้างทองและก็แขกที่มาพักที่โรงแรม ก็จะเอ่ยแบบกลางๆแบบนี้แต่ถ้าหากว่ามันไปคล้องจองชื่อของใครก็ขออภัยหลายๆเนาะท่านผู้ชมเนาะ <laughs> สำหรับเอ้าเดี๋ยวก่อน ทุกครั้งที่คุณตารีวิวต้นไม้บางที ชื่อต้นไม้อาจจะมีเรียกแตกต่างกันไปเนาะท่านผู้ชมเนาะแต่ถ้าหากว่าท่านผู้ชมมีชื่อเรียกเป็นอย่างอื่นนะนี่ที่คุณตาวิถีไทยจับมาเว้าแต่เงินไหลมาเว้าแต่เงินไหลมานี่บางทีอาจจะไม่ใช่ก็ได้เนาะท่านผู้ชมเนาะ ใครที่มีข้อมูลแหล่งที่มาหรือว่าประวัติความเป็นมาอย่างแท้จริงนะกลับมาบอกกันได้อย่างเช่นต้นพญาเสือโคร่งที่แรกคุณตาวิถีไทยก็ว่าเป็น สาวน้อยปะแป้งด่างจริงๆแล้วโบแมนเนาะเป็นต้นพญาเสือโคร่งที่เรียกแตกต่างกันออกไปแต่บางคนก็บอกว่าเป็นญาติของสาวน้อยปะแป้งนั่นแหละแต่เขากลายพันธุ์มาสั้นแล้วก็เป็นญาติของเศรษฐีวินสันพร้อมหรือนางพญาหงสาวดีนะ ตระกูลเดียวกันนี่ <laughs> อะไรประมาณนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะทักทายเข้ามาได้พูดคุยเด้อ ว่าอันนี้จริงๆแล้วเขาก็มีชื่ออีกแบบหนึ่ง เงินไหลมาก็ใช่แต่ก็มีชื่ออีกแบบหนึ่งคุณตาวิถีไทยเพิ่นว่าอากาแจ้งกันเข้ามาเพื่อสิได้เป็นวิทยาทานเนาะท่านผู้ชมเนาะว่าแท้จริงแล้วเขามีชื่อเรียกที่แตกต่างกันออกไปตามแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดเนาะแต่ละภาคพร้อม เห็นบอกซื้อต้นไม้อันนึง ภาคนี้ก็เว้าไปแบบหนึ่งภาคกลางก็พูดไปอีกแบบหนึ่งภาคเหนือก็พูดอีกแบบหนึ่งภาคใต้ก็พูดไปอีกแบบหนึ่งแต่จริงๆแล้วก็เป็นต้นไม้อันเดียวกันเนาะแต่มีคนละชื่อเรียกไปตามพื้นถิ่นแค่นั้นเองเนาะท่านผู้ชมเนาะ <laughs> สำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทยเห็นต้นเงินไหลมาอันนี้แล้วเป็นคนที่มีโชคมีวาสนามีเงินไหลมาไหลมาไหลมาเงินไหลมาไหลมาไหลมาเงินไหลเข้ามาในกระเป๋าบ่ขาดสายเด้อท่านผู้ชมเด้อสำหรับมื้อนี้ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกปกป้องคุ้มครองท่านให้พ้นจากโควิด -19 และกสัมภเวสีผีวิญญาณชั่วร้ายและก็สิ่งที่เป็นอัปมงคลต่างๆให้หลีกหนีไปไกลๆให้เจอแต่สิ่งดีๆสิ่งที่เป็นมงคลเนาะท่านผู้ชมให้เจ้ากรรมนายเวรที่ติดตามมาจองล้างจองกะจองผลาญจองเวรจองกรรมขอให้ท่านปล่อยปละละวางไม่จองเวรซึ่งกันและกันเนาะขอให้อุทิศส่วนกุศลไปให้เพิ่นนะจะได้ไม่มีการจองเวรซึ่งกันและกันสำหรับพี่น้องชาวคริสต์คาทอลิกก็ไปเข้าวัดทำบุญใส่มิสซานะให้อุทิศส่วนกุศลสำหรับ วิญญาณที่ไม่มีใครระลึกถึงเนาะวิญญาณผีเร่ร่อนต่างๆที่บ่มีญาติมาให้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานให้นะอันนี้ก็เป็นการทำบุญให้ผู้ล่วงลับ <laughs> สำหรับมื้อนี้พระเอกของเรื่องก็คือ เงินไหลมาแคระ เนาะท่านผู้ชมเนาะ เงินไหลมาแคระ ไม้มงคลครับ ท่านผู้ชม
เบิ้งเบิ้ง เมฆเปียกนำหา